สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่ โบนะครับมีการเรียกเก็บค่าคอมมิชชั่น 15% นะครับ ผมก็ไม่ได้วิ่งเลยนะครับก็วิ่งบ้างนะครับแต่คือไม่ได้วิ่งเยอะเหมือนเดิมครับ นี่ฮะก็ประมาณแบบ ดูรายได้อย่างเงี้ยฮะ จะพาทุกคนมาดูว่าเนี่ยครับผมยังเป็นหนี้เขาอยู่เนี่ยค่าเครดิตผมยังไม่จ่ายเขา247 บาท เขาบอกว่าเขาให้ค้างได้600เดี๋ยวผมถึง600เกิน600ผมถึงจะโอนให้เขา ครับเนี่ย มาดูเลยครับว่าถ้าเราจะจ่ายค่าคอมเนี่ยจ่ายยังไงแต่วันนี้ผมยังไม่จ่ายนะให้เราเข้ามาตรงนี้ครับ จำเลขตัวนี้ไว้ของเราครับนี่ฮะ จำเลขที่เราต้องจ่ายให้เขาไปนะครับจ่ายโบอย่างเงี้ยพอ กดคำว่าจ่ายใช่ไหมครับมันก็จะมีหมายเลขบัญชีเขาคือตัวนี้ เราก็พิมพ์ไปเลยครับตัวเนี้ย คัดลอกไปเลยครับคัดลอกไปเลยใช่ไหมฮะ เป็นธนาคารซิตี้แบงค์ใช่ไหมครับเราจำว่า ยอดเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ไปเข้าแอปธนาคารกับที่เราผูกไว้ในแอปนะ ก็คือไปเข้าที่ธนาคารนะฮะแล้วก็โอนไปให้เขาเลยเหมือนที่เราโอนเงินธรรมดาครับ ยอดเท่าไหร่ก็โอนไปเท่านั้นนะครับ เขา จะตัดยอด ประมาณ24 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราสามารถวิ่งได้เลยนะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์พนักงานเขาหยุดเราสามารถวิ่งข้ามได้เลย เราวิ่งข้าม ถึงแบบติดลบ 1,200ก็ตามแต่วันจันทร์เราค่อยมาจ่ายก็ได้ ครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมก็เพิ่งไม่เคยจ่ายนะแต่ คือผมพอรู้มาว่า มันจ่ายประมาณนี้ ส่วนสำหรับการที่เรา รับงานส่งงานยังไงผมก็บอกมาหลายๆคลิปแล้วนะ แล้วก็แอปเขาจะมีการอัปเดตใหม่นะครับ ตั้งแต่คือปุ่ม รับงานซ้อนมันเปลี่ยนที่นะมันไม่ได้หายไปคือมันเปลี่ยนที่ ที่ผมไม่วิ่งก็คือราคาเขาก็ยังต่ำอยู่พอหักค่าคอม 15% แล้วผมมันก็ยังไม่คิดว่าไม่คุ้มอยู่ผมก็เลยไม่วิ่งนะ เดี๋ยวผมจะออนไลน์ดูว่าผมจะขับให้ดูวันนี้รอบเดียว ว่ามันจะมีงานไหมตอนนี้ผมก็อยู่บางนาตราดครับเหมือนเดิมครับแถวเซ็นทรัลบางนาผมออนไลน์ไปเลยครับเห็นไหม เปิด1 กิโลเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นะผมเปิดโบอย่างเดียวรถผม Vios นะ2012นี่คะแนนผมนี่96 92เนี่ย คือ มาดูรายได้ผมครับคือผมก็ ขับบ้างไม่ขับบ้างนะไม่ใช่ว่าไม่ขับเนี่ยเอาเดือนนี้แล้วกันหลังจากที่ เขางานเด้งมาแล้ว87นี่ ส่ง5 กิโล87 บาทมันก็ ผมก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่าผม ถ้ามันไม่คุ้มผมก็ไม่ขับนะครับถ้าประมาณ30 โล วิ่งไป30 กิโล 280ผมเอานะ อันนี้4กิโลไป11นี่ผมมันก็ไม่คุ้มเนี่ยรอบนี้ไม่คุ้มเหลือ90บาท11กิโลเนี่ยก็ไม่คุ้มนะครับ เนี่ยคำนวณแล้วเหลือประมาณ90บาทเหลือ100ก็ไม่คุ้มวิ่งไป11กิโลไม่คุ้มไม่เอานะฮะ คือผมก็จอดนิ่งผมคือผมจะขับให้ดูรอบเดียวมันต้องมีงานแหละที่ผมคิดว่ามันคุ้ม เพราะว่างาน30กิโล280บาท280บาทพอหักค่าคอมแล้วก็30บาทมันก็ยังเหลือ50ไง250ไงก็ยังเหลืออยู่250ก็ยังได้อยู่นะ งานเข้ามาเรื่อยนะคือผมไม่รับนี่ฮะ นี่ผมไม่รับ ไหนงานมาอีกแล้วเห็นไหมเฮ้ย ลาซาน24กิโลอ่ะพระสมุทรเจดีย์งานนี้ผมจะรับนะครับลาซาน19ผมจะรับนะไปรับผู้โดยสารกันครับ เดี๋ยวขับไปดูรอบเดียว ลาซานเราก็ต้องกลับรถ นี่ เกือกม้า ลาซานแบริ่งตอนนี้ผมก็เติม รู้เลยฮะเราต้องกลับรถเลย ตะกี้ไรมาก นี่ครับที่พี่เพื่อนๆสงสัยว่า ปกติเราเข้าแอปตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมี ปุ่มตรงเนี้ย มันจะบอกว่า หยุดคำขอใหม่มันหายไปใช่ไหมครับ แต่เราไม่ต้องกลัวนะครับ ปุ่มเนี้ย ให้เรารับผู้โดยสารก่อน พอเรารับผู้โดยสารเสร็จมันถึงจะมีรูปตรงหน้าแอปเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ขับไปกับผมก่อน ไปถึงผู้โดยสารก่อน ครับ เมื่อกี้มัน24กิโลเลยนี่แหละมัน220กว่าบาท ถ้ามันหักแล้ว200ก็30ไง ก็เหลือ170 170มันไอ้นั้นมันก็ผมว่าเหลือ180มันก็คุ้มนะไม่ขี้เหร่ คุณปาริตา ก็สังเกตว่าซ้ายมือหรือขวามือ เขาอาจจะมีคอนโดหรืออะไรตรงนี้ให้เราสังเกตนะครับถ้าไม่มีก็ยังเป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับ โอเคถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว นั่นเป็นบริษัทอะไรหลักพิมพ์ จอดตรงนี้เลยแล้วกัน กดมาถึงแล้ว เรากดมาถึงแล้ว ใช่ไหมครับ ปกติเรากดตรงนี้มันจะมีบอกว่าหยุดคำขอใหม่แต่นี้มันยังไม่มี เอา เมื่อกี้200กว่า เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเห็น222บาทนะแต่ตอนนี้มัน197แสดงว่าโบะมันลดให้ผู้โดยสาร30บาทนะเนี่ย เพราะตอนแรกที่ผมรับอ่ะมัน200กว่าบาท ไม่ใช่ราคานี้ แสดงว่าโบเขาลดราคาให้ผู้โดยสาร แล้วส่วนที่ เราเห็นข้างต้นก็คือเป็นรายได้ที่เราจะได้นะ เดี๋ยวระบบเขาจะหักเข้าของเขาเอง หักค่าชดเชยของค่าคอมของเขาเอง ครับ เขาอาจจะเอาส่วนนั้นน่ะ ค่าคอมของเราไปลดให้ผู้โดยสาร เพื่อเขาจะ เรียกคนมาใช้ก็ได้ฮะ ผู้โดยสารไปไหนวะ เราส่งข้อความไปนะครับเนี่ย มาถึงแล้ว มา ถึงแล้ว ผู้ชายใส่เสื้อสีดำไหนวะ ครับโบครับครับโบ ผมก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละผมก็เลยขี่ออกมานึกว่าคอนโดนี้
ไม่ถึงนะพอกัน
อันนี้ไปธรรมดาและทางด่วนครับ
ทางด่วนก็ได้ครับ
ทางด่วนครับ ไปเร็ว
ทางด่วนว่า ขึ้นตรงสามสิบ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะผมขอแทรกเข้านี่ก่อน เดี๋ยวนะ ค่าทางด่วนมัน25 บาทเลย 197บวก25เป็นเท่าไหร่100 200
197
เท่าไหร่วะ
197บวก25
5บวก
220
223 <laughs> คิดตั้งนาน เรียบร้อยครับ24 กิโล221 บาทก็คือคุ้มนะรอบนี้เนี่ยส่วนคือผู้โดยสารจ่าย197ใช่ไหม อันนี้เรา ส่วนลดเนี่ยคือ24 บาทคือ โบเขาลดให้ลูกค้าเขาไปเราก็เก็บส่วนของเราไปเราก็กดยืนยันนะเห็นไหมครับ เห็นไหมตอนที่ผมกด เนี่ยฮะมันจะปิดแล้วก็ไม่มีงานเข้าใช่ไหมครับ มันจะไม่มีงานเข้า เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ